ปีกไก่ต้มซ่า เคยกินกันไหมล่ะ วันนี้เดียนมาแจกสูตรปีกไก่ต้มสูตรนุ่มละลายในปาก รสชาติเข้าเนื้อ หวานเค็มกลมกล่อม ลงตัวสุดๆเลยพร้อมแล้วมาจดสูตรกันดีกว่าจ้ะ โดยเราจะเริ่มจากการนำปีกกางไก่ใส่ลงในชามผสม ปรุงรสด้วยซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม เกลือ พริกไทยดำ จากนั้นคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงเข้ากันดีเลยค่ะ ขั้นตอนนี้อย่าลืมใส่ถุงมือเพื่อความสะอาดด้วยนะจ๊ะ พอเข้ากันดีก็พักไว้ก่อนค่ะ ตั้งหม้อบนเตา เทน้ำมันพืชลงไปค่ะ ใช้ไฟกลาง ตามด้วยกระเทียมสับ ขิงสับ จากนั้นผัดให้ทั้งสองอย่างเนี่ยหอมได้เลยค่ะ โอ้โห สีก็สวยน่ารับทาน จากนั้นตามด้วยปีกกางไก่ที่หมักไว้ค่ะ ผัดให้ส่วนผสมในหม้อพอสุกและก็เข้ากันดีเลยนะ ตามด้วยน้ำอัดลมค่ะ feel แบบคอแห้งแล้วก็เอามาทำอาหารต่อแม่ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมในหม้อเนี่ยเข้ากันดีได้เลยค่ะ ตามด้วยเห็ดหอม วันนี้เดียนใช้เป็นเห็ดหอมแห้ง ก่อนใช้ก็แช่น้ำไว้สักสิบห้านาทีนะคะ ตั้งให้เดือดสักครู่ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ใช้ระยะเวลาประมาณสิบนาที หรือจนกว่าน้ำซอสของเราจะลดเหลือครึ่งหนึ่งค่ะ พอได้ที่แล้วก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ ก่อนเสิร์ฟเดียนขอโรยงาขาวแล้วก็ต้นหอมเพิ่มความฟินกันสักหน่อยนะ เมนูนี้เด็กๆทานได้อร่อยมาก feel คล้ายพะโล้เลยค่ะ แต่วันนี้ใช้เป็นน้ำอัดลมเพื่อลดเวลาในการต้ม อย่าลืมทำตามแล้วเมนใต้คอมเมนต์กันด้วยนะคะ เดียนขอตัวไปทานข้าวก่อนจ้า ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ